ห้องน้ำในยุงยังไม่ตาย ตัวนี้จะต้องแก้ไขว่าเราหมักตัวยาก็เหมือนท่านผู้ช่วยท่านได้นำเรียนแล้วครับว่าถ้าปีนี้ใช้ตัวยาตัวนี้ได้ผลเนี่ย ปีต่อไปถ้าไปใช้ตัวนี้เนี่ย ยุงเขาก็จะวิวัฒนาการของเขาอีก นะครับเขาฉลาดยังไงเขาก็ฉลาดเหมือนกับเราอีกนะครับเราพยายามแก้ไขยังไงเขาก็ต้อง แก้ไขปรับปรุงของเขาให้ชีวิตเขาได้อยู่รอดเช่นเดียวกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ ผมถามว่าขั้นตอนแรกต้นเลยก็คือลูกน้ำยุงลาย แต่ถ้าทุกท่านทุกคนนี่ช่วยกันนะครับ ทุกท่านทุกคนนี่ช่วยกันนี่มันก็สามารถที่จะกำจัดได้ นะครับเมื่อเคสที่มันเป็นหนักๆอยู่ที่ กระเดื่อง นะครับเคสหนักๆที่เป็นกระเดื่องนี่พยายามคว่ำกระโหลกกะลาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ มันก็ยังมีไปเกิดอยู่กับกระบอกไม้ไผ่ อันนี้ท่านนายกอดีตท่านนายกคนเดิมท่านพูดแล้วเพราะเป็นเรื่องจริงนะครับว่าบางครั้งน้ำขังอยู่กระบอกไม้ไผ่บ้างอะไรบ้างมันก็สามารถที่จะนี่ได้นะครับต้นกล้วยบ้างอะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องช่วยกัน นะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ปฏิบัติของทาง คุณหมอและก็ทางท่านประธานที่จะชี้แนะพวกเราว่าเราจะมีแผนการที่จะต้องดำเนินการช่วยกันอย่างไร นะครับก็ฟังความคิดเห็นกับทางคุณหมอก่อนเรียนเชิญคุณหมอก่อน
ค่ะก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนท่านรองสุเทพ พันธุรักษ์แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่แล้วก็ผู้นำชุมชนอสมทุกท่านนะคะ ก็ อยากจะทราบเรื่อง แผนของการ ทำไข้เลือดออกนะคะว่าเราจะมี นโยบายยังไง ในการทำของแต่ละหมู่ค่ะ ขอความคิดเห็นค่ะว่าจะมีการ